นี่ ไหน อุดมสมบูรณ์เนาะ เป็นคักเป็นแน่ อย่างนั้นขึ้น ออกแม่แพร่ลูกออกคัก โอ้ มาออกคักออกแน่เถอะ แม่กันลูกดกแท้ ลูกดกแท้ เป็นตรงๆ ในเด้อบาดนี่ ลูกดกปานนี่ พริก คัก นี่ดีนี่ นั่น อุดมสมบูรณ์เลยแม่ นี่ อยู่ได้กินได้ไหม ให้น้ำให้ในแล้ว เป็นได้หลาย เป็นหน่วยได้หลายตัว ลูกดกมันตัว มันกันน่ะ ดกแล้วบ่นี่ ดกดกเด้อ ให้น้ำกินน่ะนี่ นี่ เป่งน้ำใส่ นั่นละ เก็บไปกินซุมื้อซุมื้อ